กันหน่อยนะ อย่างผมเองนะครับก็ได้มีโอกาสถามเพื่อนๆในเพจเร่งกำไรนะครับ ว่าเอ้ย คืออยากเนี่ย ข้างบนเนี่ยอยากเห็นจังเลยนะครับ คนที่เงินเดือน 60,000 กว่าบาทนะครับ 69,000 เนี่ยก็คือแบบสุดแท่งแล้วนะครับ ว่าอยากรู้ว่า ใครมีไหมที่ออม 27% นะครับอยากให้เป็นตัวอย่างให้กับน้องๆหน่อยให้เป็นกำลังใจให้กับน้องๆหน่อยว่าเป็นอย่างไรนะครับ แล้วก็มีพี่ท่านหนึ่งผมก็ขออนุญาตไม่เปิดเผยแล้วกันนะครับ เพราะว่ากลัวว่าจะไปรบกวนนะครับ ก็ขออนุญาตเอามาแต่ข้อมูลนะครับ ที่เขาแคปมาให้ก็ขอขอบคุณพี่ๆท่านนี้นะครับ ที่เขาให้ข้อมูลมาเพื่อมาเป็น วิทยาทานแล้วก็มาเป็นคอนเทนต์ของเพจเร่งกำไรนะครับ ก็คือ เขาเนี่ยออมนะครับ 27% นะครับ ดูในตัวอย่างนะออม 27% แล้วก็มีผลตอบแทนที่ 4 เฉลี่ยเนี่ย 4.4% นะครับ แล้วก็ มี ยอดเงินกบข.ตอนนี้นะครับ2ล้าน7นะครับ2ล้าน7เนี่ยพูดง่ายๆคือถ้าเกิดสมมติว่าเขาเกษียณเนี่ยเขาก็จะได้เงินกบข. 2ล้าน7แต่ถ้าเกิดพี่เขาเลือกรับบำเหน็จนะครับ เงินชดเชยก็อาจจะหายไปก็อาจจะหายไปประมาณ 4-5 แสนนะครับ แต่ถ้าเกิดพี่เขาเลือกรับบำนาญนะครับ ก็คือได้เงินทั้งหมดเลยนะครับ ทีนี้ก็ต้องไปวางแผนแล้วว่าเอ้ย สมมุตินะครับว่าเขาเงินเดือน 69,000 เนี่ย แล้วเขา ออมกับกบข. 27% รวมกับที่กฎหมายบังคับก็คือ 3% ก็รวมแล้ว 30 นะครับ สมมุติว่าบำนาญเขาอ่ะอายุได้การเต็ม 35 พอดีเลย เขาก็มีโอกาสเขาก็จะมีเงินใช้เนี่ยประมาณเดือนละ 5,000 กว่าบาทนะครับพูดง่ายก็คือ ปัจจุบันนะครับเขาได้ใช้เงินเดือนแค่เดือนละ 5,000 กว่าบาทนะครับ50,000 กว่าบาท อันนี้ขออนุญาตไม่รวมเงินตำแหน่งนะ เอาแค่เงินเดือนอย่างเดียวนะครับ แล้วทีนี้ถ้าเกิดเกษียณนะครับ ก็จะได้ใช้เงินแค่ 70% ก็คือก็จะยังอยู่ที่ 50,000 กว่าบาทนะครับพูดง่ายคือเงินที่ใช้ปัจจุบัน 50,000 กว่าบาท เกษียณก็ยังใช้เงิน 50,000 กว่าบาท ก็คือ เกษียณเนี่ยแทบไม่สะดุดเลยนะครับ แต่สำหรับบางคนที่ไม่เคยออมเงินเลย ใช้เดือนละ 69,000 69,000 พอถึงเวลานะครับบำนาญเหลือ 50,000 กว่าบาทเนี่ยท่านก็อาจจะสะดุดว่าเฮ้ยเงินหายไปนะครับ ก็ลองคิดแบบนี้ดูนะครับ แล้วก็จะได้มีกำลังใจในการออมเงิน ทีนี้ ก็มาดูต่อนะครับข้างล่างเนี่ย ว่าเฮ้ยแต่ละเดือนนะครับพี่ท่านนี้ออมเท่าไหร่นะครับ ปรากฏว่าออมเนี่ย20,000กับอีก12 บาทนะครับ20,000กับอีก12 บาทเลยผมก็เลยขออนุญาตไปคำนวณเล่นๆเนาะเฮ้ยแล้วเงินเดือนพี่เขาเท่าไหร่นะครับ คนที่ออม 27% นะครับ ออม 27% เนี่ยแสดงว่ามีส่วนของรัฐด้วย มีส่วนของตัวเองอีก 3% เป็น 30 นะครับพูดง่ายๆคือถ้าไปดูสลิปเงินเดือนนะครับหัก 30% แต่ว่าจะมีเงินนำส่งให้อีก 5% นะครับก็คือเป็นเงินสะสมเงินสมทบกับเงินชดเชย รวมแล้วเนี่ยไอ้ที่เราเห็นเงินนำส่งอ่ะก็คือ 35% ของเงินเดือนนะครับ ผมก็เลยลองไปคำนวณเล่นๆนะครับ ผลก็คือ พี่ท่านนี้นะครับเงินเดือนอยู่ที่ 74,320 บาทนะครับ หัก 3% นะครับก็คือ 2,000 กว่าบาทนะครับแล้วก็ออม 27% อีก 20,000 นะครับแล้วก็มีในส่วนของรัฐอีก 5% รวมๆกันแล้วเนี่ยก็เลยเป็น 26,012 บาทนะครับซึ่งคนเงินเดือน 74,320 ผมก็ไปเปิดดูต่อก็คือเป็นพวกระดับบริหารนะครับระดับต้นแต่ตัน <laughs> ระดับบริหาร ระดับต้นแต่ตันนะครับเขาบอกมันจะเป็นตันที่ 74,320 บาทนะครับ อีกครั้งนะครับพี่ท่านเนี่ยก็จะเป็น บริหารระดับต้นแต่ตัน <laughs> แต่ถ้าเกิดเป็นข้าราชการทหารเนี่ยถ้าข้าราชการทหารนะครับก็จะไปตันนะครับที่ยศ นาวาเอกพิเศษนะครับนาวาเอกพิเศษ ทีนี้ก็ต้องไปดูแหละว่าเป็นยังไงบ้าง นะครับนาวาเอกพิเศษพันเอกพิเศษอะไรพวกนี้ครับพันตำรวจเอกพิเศษใช่ไหม ทีนี้ถ้าเป็นฝ่ายวิชาการนะครับเป็นระดับวิชาประเภทงานวิชาการก็จะเป็น ทรงคุณวุฒินะครับที่เป็นตัน 74,320 บาทนะครับก็เป็นอย่างนี้นะครับ ทีนี้ก็ต้องถามเพื่อนๆนะครับว่า ถ้าเขาเรียกนะครับผมเองคือก็ พยายามบอกอยู่หลายครั้งนะครับว่าการออมเงินกับกบข.เนี่ยมันเป็นสิ่งที่ดีนะเพราะว่ามันเป็นการฝึกใช้จ่ายเงินถ้าในระหว่างเนี่ยเราไม่รู้จะไปทำอะไรแล้วก็ฝึกออมกับกบข.นะครับแต่ถ้าเกิดการที่เราออมเงิน แล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันมีสิ่งที่จำเป็นต้องใช้หรือว่าเราจะต้องไปซื้อรถนะครับซื้อบ้านซื้อที่ดินอะไรพวกนี้ครับเราก็ค่อยไปลดสัดส่วนเพราะว่าเราฝึกออมกับกบข.มาแล้วนะครับฝึกออมที่จะใช้เงินแค่ 70% นะครับพอถึงเวลาที่เราเกิดเหตุฉุกเฉินอะไรพวกนี้ครับเราก็ไปปรับลดแล้วเราก็พูดง่ายคือเราจะมีผลกระทบน้อยแต่ถ้าเกิดเราใช้เงินหมดอยู่ตลอดหมดอยู่ตลอดหากเกิดเหตุฉุกเฉินขึ้นมานะครับกลายเป็นว่าเฮ้ยเราก็ต้องไปใช้เงินสำรองหรือจะต้องไปกู้หรือจะต้องไปทำอะไรพวกนี้ครับที่มันทำให้ อาจจะมีปัญหาใน เกี่ยวกับสภาพคล่อง ในระยะยาวได้นะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็หวังว่าคลิปนี้นะครับแล้วก็ข้อมูลของพี่ๆนะครับที่เขาแบ่งปันมาให้เนี่ยก็จะเป็นประโยชน์แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับทุกท่านที่จะ เริ่มต้นที่จะหัดออมนะครับขอย้ำอีกครั้งนะครับ การออมเงินกับกบข.ไม่ใช่อาจจะไม่ใช่สิ่งที่ดีที่สุดนะครับแต่มันเป็นเครื่องมือที่จะทำให้เราฝึกที่จะออมเงินนะครับผมสำหรับผมเองก็ มีออมในเขาเรียกนะครับผ่อนบ้าน ผ่อนอะไรพวกนี้สารพัดนะครับ <laughs> ทุกคนก็น่าจะผ่อนกันอยู่แต่อย่างหนึ่งที่เราก็ต้องฝึกก็คือก็ฝึกออมเงินนะครับหรือว่าอย่างน้อยๆก็ฝึกใช้จ่ายแค่ 70% ของเงินเดือนนะครับวันเกษียณมาเราก็จะได้ไม่สะดุดสำหรับคลิปนี้ถ้าเพื่อนๆชอบก็ฝาก